นี้นะไม่ควรพลาดเลยนะคะทางด้านแผนกอาหารทะเลวันนี้นะคะ
พี่พลอยมาเดินซื้อของที่โลตัสนะคะ
เรามีมากมายเลยนะคะหลากหลายรายการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านหางปลาหมึกยักษ์นะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านหนวดปลาหมึกยักษ์วันนี้นะคะมาใหม่ทางสดนะคะสินค้าสั่งตรงจากทะเลเลยนะคะเราก็มีวางไว้จัดจำหน่ายนะคะให้กับคุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันอีกแล้วนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านปลานิลวันนี้นะคะไซส์
พาเขาพามาเดินซื้อของก็จะซื้ออะไรของเขาก็ไม่รู้
M นะคะเราก็คัดไซส์พิเศษเลยนะคะปลานิลไซส์ M ของเราวันนี้นะคะเราก็ขายกันเพียงตัวละสามสิบสองบาทกันเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่เอาสนอกสนใจนะคะทางด้านปลานิลของเราวันนี้นะคะเรามีบริการทอดเกล็ดพักไส้นะคะเราขายกันเพียงตัวละสามสิบสองบาทกันเท่านั้นนะคะเดินตรงเข้ามาเลือกซื้อกันก่อนได้นะคะเอามีเวลามีโอกาสกันแล้วนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่เดินช็อปเดินจ่ายนะคะ ทางด้านแผนกอาหารสดของเราวันนี้นะคะเรามีสินค้ามากมายเลยนะคะมาจัดรายการลดราคากันพิเศษเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านซุปไส้กรอกของเราวันนี้นะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาทางด้านบริษัทไทยซอสเซจของเราวันนี้นะคะตามหมูสองตัวของเราวันนี้นะไม่ควรพลาดเลยนะคะทางด้าน เด็กทางด้านแฮมของเราวันนี้นะคะจัดโปรลดราคากันแรงๆเลยนะคะปกติเราขายกันเพียงแพ็คละสองร้อยเก้าบาทนะคะเรามาตัดราคาขายกันเลยนะคะเราขายกันเพียงแพ็คละเก้าสิบเก้าบาทกันเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจก็เข้ามาเลือกซื้อกันก่อนได้นะคะมีเวลามีโอกาสกันแล้วนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่เดินช็อปเดินจ่ายนะคะทางด้านซุปไส้กรอกเราวันนี้นะคะเรามีไส้กรอกมากมายเลยนะคะมาจัดโปรลดราคากันพิเศษเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเบคอนค็อกเทลวันนี้นะคะคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหาเบคอนวันนี้นะคะที่อยากจะทานปิ้งย่างวันนี้นะคะเราแนะนำเบคอนค็อกเทลนะคะมาจัดโปรลดราคากันพิเศษ
เดี๋ยวจะแย้ไปเยี่ยวเลย
For you?
เลยนะคะ
อือฮึ
ซื้อหนึ่งแถมฟรีหนึ่งนะคะในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทกันเท่านั้นนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านฮอทดอกรมควันหนังกรอบวันนี้นะคะกรุบกรุบกรอบๆนะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะทานอร่อยเกรดเอเลยนะคะมาจัดโปรนะคะซื้อหนึ่งแถมฟรีหนึ่งนะคะในราคาแปดสิบเก้าบาทกันเท่านั้นนะคะเดินตรงเข้ามาเลือกซื้อกันก่อนได้นะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านบาโลน่าวันนี้นะคะคุณหนูคุณน้องที่อยากจะทานบาโลน่าวันนี้นะคะเราก็มาประกบคู่กันพิเศษเลยนะคะบาโลน่าหมูพริกหมูธรรมดาวันนี้นะคะจัดโปรลดราคากันพิเศษนะคะซื้อหนึ่งแถมฟรีหนึ่งนะคะในราคาห้าสิบเก้าบาทกันเท่านั้นนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านไส้กรอกชีสวันนี้นะคะอัดแน่นกันด้วยชีสเลยนะคะจัดโปรนะคะหนึ่งแถมฟรีหนึ่งนะคะในราคาห้าสิบเก้าบาทกันเท่านั้นนะคะอันนี้เวลามีโอกาสกันแล้วนะคะคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหาทางด้านผลิตภัณฑ์ไส้กรอกเราวันนี้นะคะก็เดิน
เนี่ย พี่
Oh,
ตรงเข้ามาได้นะคะเกรดเอเต็ม
ลองทานหน่อย
sugar, no?
คุณภาพนะคะสินค้าสั่งตรงจากโรงงานเลยนะคะ
อะไร Yeah.
อืม
เราก็มีวางไว้จัดจำหน่ายนะคะให้กับคุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันอีกแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านบริษัท
ที่วัดแล้วเหรอหรือที่หรือทุเรียน ฮะ โอเคเดี๋ยวนอโอเค
Okay.
ซี พี วันนี้นะคะเราก็ได้นำบาโลน่าไก่นะคะบาโลน่าไก่พริกนะคะมาลดราคากันพิเศษเลยนะคะปกติเราขายกันเพียงแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ เราได้นำมาลดราคานะคะเราขายกันเพียงแพ็คละ
ป๊าป๊าเดินออกมา
แปดสิบ บาทกันเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาทางด้านฮอทดอกไก่กรอบของเราวันนี้นะคะของ บี เค พี นะคะเราก็ได้นำมาลดราคานะคะ ปกติเราขายกันเพียงแพ็คละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะคะ เราได้นำมาลดราคานะคะ เราขายกันเพียงแพ็คละ เก้าสิบเก้า บาทกันเท่านั้นนะคะมีเวลามีโอกาสกันแล้วนะคะ ทางด้านไส้กรอกของเราวันนี้นะคะเกรด เอ เกรดคุณภาพนะคะเราการันตีความอร่อยเลยนะคะ ก็แวะได้ก็แวะกันก่อนได้นะคะ แวะมาหยิบจับสัมผัสกันได้นะคะ ของเราถูกกันจริงๆเลยนะคะ มาจัดโปรลดแรงๆเลยนะคะโปรโมชั่นกันพิเศษเลยนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เดินตรงเข้ามาเลือกกันก่อนได้นะคะ เข้ามาดูราคากันก่อนได้นะคะ ของเรานะคะสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านสลัดบาร์วันนี้นะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ ที่อยากจะลดน้ำหนักวันนี้นะคะ เรามีสลัดบาร์ของเราวันนี้นะคะเราขายกันเพียงขีดละ ยี่สิบเก้า บาทกันเท่านั้นนะคะ เราทำกันใหม่ๆเลยนะคะหลากหลายรายการเลยนะคะ เข้ามาเลือกดูกันก่อนได้นะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านแผนกเบเกอรี่วันนี้นะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะทางด้านโดนัทวันนี้นะคะ เราอบกันใหม่ๆแล้วร้อนหอมกลุ่มออกจากเตาเลยนะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะ ทางด้านโดนัทของเราวันนี้นะคะ เราอัดแน่นกันด้วยไส้เลยนะคะ เรามีไส้สตรอเบอรี่นะคะวานิลานะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านบลูเบอรี่นะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจก็เข้ามาเลือกกันก่อนได้นะคะ ทางด้านโดนัทของเราวันนี้นะคะ เราขายกันเพียงชิ้นละ ยี่สิบ บาทกันเท่านั้นนะคะหลากหลายรายการเลยนะคะ ทางด้านแผนกเบเกอรี่วันนี้นะคะ เรามีสินค้ามากมายเลยนะคะเข้ามาเลือกกันก่อนได้นะคะมีเวลามีโอกาสกันแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เดินช็อปเดินจ่ายนะคะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนมุมไหนนะคะ ได้ยินเสียงโปรโมชั่นดีๆนี้แล้วนะคะ ก็แวะเดินตามเสียงเดินตามสายเดินเข้ามาได้นะคะ ของเราจัดโปรโมชั่นกันแรงๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านผลไม้นำเข้าวันนี้นะคะ ผักสดๆนะคะ ผลไม้ลูกใหญ่ๆโตๆนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เราเนี่ยเราแนะนำนะคะ Apple Envy นะคะ จัดโปรลดแรงๆเลยนะคะ จากปกติเราขายกันเพียงแพ็คละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เราได้นำมาลดราคานะคะ เราขายกันเพียงแพ็คละ หกสิบเก้า บาทกันเท่านั้นนะคะมาใหม่มาสดนะคะ เราได้นำมาลดราคาให้กับคุณลูกค้ากันอีกแล้วนะคะ ผ่านแล้วก็อย่าผ่านเฉยเลยกันไปนะคะขอแวะเข้ามาเลือกกันก่อนได้นะคะทางด้าน
I buy yeah.
เชอร์ รี่นะคะไซส์
For cooking very good.
จัมโบ้นะคะ ลูกใหญ่ๆโตๆนะคะ เราก็ได้นำมาลดราคากันพิเศษเลยนะคะ ทางด้านเชอร์รี่วันนี้นะคะปกติ เชอร์รี่ของเราวันนี้นะคะ เราขายกันเพียงแพ็คละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทกันเท่านั้นนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านสตรอเบอรี่วันนี้นะคะ เราคัดไซส์ลูกใหญ่ๆโตๆนะคะ เราก็ได้นำมาลดราคานะคะสตรอเบอรี่ของเราวันนี้นะคะ เราก็ขายกันเพียงแพ็คละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทกันเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาทางด้านองุ่นแดงนอกจีนวันนี้นะคะ มาใหม่มาสดกันอีกแล้วนะคะคุณลูกค้า ท่านใดที่กำลังมองหาทางด้านองุ่นของเราวันนี้นะคะเราก็ขายกันเพียงกิโลกรัมละเจ็ดสิบเก้าบาทกันเท่านั้นนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านอินทผลัมสดวันนี้นะคะจัดโปรลดกันแรงๆเลยนะคะซื้อหนึ่งนะคะแถมฟรีหนึ่งนะคะอินทผลัมของเราวันนี้นะคะซื้อหนึ่งแถมฟรีหนึ่งนะคะในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกันเท่านั้นนะคะเดินตรงเข้า เข้ามาเลือกซื้อกันก่อนได้นะคะหรือว่าจะ
No no
เป็นทางด้านบลูเบอรี่
You want
วันนี้นะคะเราขายกันเพียงแพ็คละเจ็ดสิบเก้าบาทกันเท่านั้น
Up to you.
นะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านแอปเปิลนะคะเราก็มีหลากหลายด้วยกันเลยนะคะเข้ามาเลือกดูกันก่อนได้นะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจทางด้านอะโวคาโดของเราวันนี้นะคะมาใหม่มาสดนะคะเราขายกันเพียงลูกละสี่สิบห้าบาทกันเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่เดินช็อปเดินจ่ายนะคะทางด้านแผนกอาหารสดวันนี้นะคะเรามีแอปเปิลตัวใหม่นะคะมาลดราคากันพิเศษ
Up to you. นาเกลือโอเค นาเกลือ have.
เลยนะคะแอปเปิลโซ
I just want looking for clean น่ะพี่
ลูน่านะคะของ เราวันนี้นะคะเราก็
For clean น่ะ
ขายกันเพียงแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทกันเท่านั้นนะคะเดินตรงเข้ามาเลือกซื้อกันก่อนได้นะคะมีเวลามีโอกาสกันอยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจนะคะ ก็ขอเรียนเชิญกันก่อนได้นะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านทุเรียนหมอนทองวันนี้นะคะจัดโปรลดราคากันพิเศษเลยนะคะ
เคาน์เตอร์พีซีเครื่องนอนเบอร์หกศูนย์หกที่หน้าไซแคชเชียร์ค่ะเคาน์เตอร์พีซีเครื่องนอนเบอร์หกศูนย์หกที่หน้าไซแคชเชียร์ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ควรพลาดเลยนะคะทางด้านทุเรียนหมอนทองของเราวันนี้นะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะทานอร่อยเลยนะคะทุเรียนหมอนทองของเราวันนี้นะคะเราขายกันเพียงกิโลกรัมละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทกันเท่านั้นนะคะเอ่อ เข้ามาสอบถามพนักงานเราได้นะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจทางด้านทุเรียนหมอนทองของเราวันนี้นะคะเราขายกันเพียงกิโลกรัมละสองร้อย